สวัสดีนะครับทุกทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ m r p d 8 8 8หม o r ิ t p าดาว youtube.com นะครับช่องรายการดูดวงชะตาแบบผ่าดาวที่จะช่วยให้ทุกท่านรู้จักเส้นทางชีวิตของตัวท่านเองมากขึ้นวิเคราะห์จากดวงชะตาด้วยระบบโหราศาสตร์ไทยระบบสุริยญา,าตและระบบสิทธิวิชามหาเวดูด,ดาวนะครับคำนวณดูดวงชะตาจาก วันเดือนปีเวลาเกิดนะครับจังหวะที่เกิดของท่านนาะว่าคุณเกิดจังหวัดอะไรครับนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตวางแผนอนาคตและเสริมสริมงคลก่อนรับชมรับฟังได้โปรดช่วยกดซับสไครตกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคิดดูดวงชะตาดีๆที่จะส่งตรงถึงบ้านคุณอย่างทันทีขอให้ทุกท่านพบกับความสุขความร่ำรวย มั่งคงมั่งคัง่งยั่งยืนเอ๊ะเอาคำเอาคำนี้อะใช้ใช้ใชบ,บ่อยใช่ไหมซิมเลียงเลียงลาวเอีย้ยปอหอเลาวเอีย้ยปอหอนะต่างต่งต่างต่งล่ำรวยประสบความสำเร็จนะแซะอีเฮงลงเกียงขังเกียงขังให้ธุรกิจการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองสุขภาพของโจข,ของ แข็งแรงแข็งแรงเป็นอย่างดีนะครับเอ่อิมเหลียงเลี้ยงเหลาเอียบปอหอนะครับแค่นี้ไม่พอนะครับและคนจีนโบราณเคยสอนเอาไว้ว่านะครับคนที่จะมีชีวิตที่จะประสบความสําเร็จได้นะครับจะต้องมียิกเตกยี่เหงซมฮวงจุย้ยถักจือเหล่าเพ่งยิ่วหนึ่งจะต้องเป็นคนที่มีศีลและธรรมครับเพราะฉะนั้นศีลห้าขอ้อคุณต้องมี นะครับและโดยเฉพาะข้อไหนนะสุรามาเป็นระยะระยะใช่ไหมอันนั้นมันแก้กระสนะก็ถือว่าเป็นในเรื่องของสุขภาพนะครับสองคือคุณต้องมีความกระตันยูความกระตันยูจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมาหากษัตริย์นะครับความกระตันยูเป็นสิ่งที่สำคัญนะกระตันยูต่อพ่อแม่กระตันยูต่อผู้มีพระคุณ สิ่งนี้ก็จะเป็นผลบุญให้คุณเนี่ยจเจริญรุ่งเรืองประสบความสําเร็จนะครับแล้วก็หาหวงจุ้ยดีๆหลวงเทา้าจาสัวมิไกนะครับเออถ้าคุณมีวงจุ้ยดีๆยังไงคุณก็ดีครับนะแล้วก็ต้องมีการเรียนรู้ตลอดเวลาครับคนเราเนี่ยนะจะแก่หัวงองหัวดําอายุมากน้อยท,ทุกคนไม่แก่เกินเรียนครับ นะอย่างเช่นการดูดวงชะตามีเยอะมีไหมใครจะดูดวงชะตาไดท้ทั่วโลกทุกคนมันคงเป็นไปไม่ได้ะนะมันแล้วแต่ใครจะดูนะกี่พันกี่หมืน่นกี่แสนกี่ล้านมันก็แตกต่างครับคุณมองเห็นดวงดาวบนท้องฟ้าไหมนะปูเสือแงนหน้านอนมองขึ้นไปบนท้องฟ้าคุณจะเห็นดาวอะไรยิบไรยับไหมมันเยอะแยะไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายาม เรียนรู้ต่อตลอดเวลาจะเป็นผลดีนะแล้วก็คบมิตรที่ดีครับคบมิตรไม่ใช่มิจราชีพไม่ใช่นะมิตรคือเพื่อนครับเออคุณคบเพื่อนสักสี่ห้าคนก็พอกําลังดีนะแต่ถ้าตามดวงชะตาเนี่ยคือบางคนมีเพื่อนน้อยบางคนที่เคยเห็นตามดวงชะตามากที่สุดเลยนะมีเพื่อนแค่สองสามคนเท่านั้นอาจารย์ก็เพิ่มให้หน่อยหนึ่ง เอาสีห้าคนอีกนิดนึงไม่เกินนี้คือเพื่อนเนี่ยนะคือมนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมนะครับเพราะฉะนั้นก็คือควรมีเพื่อนนะคอยอพูดคุยปรึกษาหารือกันยืมตังกันนะครับคอยให้กําลังใจซึ่งกันและการนู่นนี่นั่นมีเพื่อนคบเพื่อนไว้สักหน่อยก็ดีนะครับนะจะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ และในเดือนนี้นะครับในเดือนตุลาคม2568นะครับในดวงชะตานจะมีดวงดาวซึ่งโคโจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็ถือว่าเป็นดวงดาวที่สำคัญนะครับต่อดวงชะตาทั้ง12ราศีและดวงชะตาตามวันเกิดและส่งผลถึง12ปีนักษัตว์นะครับเพราะในดวงชะตาในเดือนนี้ก็จะมีดาวที่โยกย้ายราศีนะครับจะเปลี่ยนแปลง ไปเป็นแบบจังหวะจากโคนตั้งแต่ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนตุลาไปจนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนะครับทั้งศาสตร์โหราศาสตร์ไทยแล้วก็ตามของจีนนะครับเพราะฉะนั้นดาวดวงดาวซึ่งจะย้ายดวงแรกเลยซึ่งเป็นดาวที่สําคัญก็คือดาวพระพฤหัสสบดีนะครับอาจารย์ก็ได้ทําสถิติมาให้กับคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอิทธิพลดาวพฤหัสบดีเป็นดาวพระเคราะห์ดวงใหญ่เป็นดาวศุกร์พระเคราะห์กำลังที่จะเดินมณ์นะครับพฤหัสบดีเดินมน์เข้าสู่ราศีกรกฎตำแหน่งเป็นมหาอุดวาสนาสูงส่งทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จพฤหัสบดีเดินมน์หมายถึงจะเกิดแพ้ผู้ใหญ่สมณะชีพรามนะครับดาวเดินมน์หมายถึงที่อาจารย์ได้เคยบอกเสมอ นะครับดาวเดินมนก็คือการโคจรที่ไม่สม่ำเสมอช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้างบางทีก็นักจังงังบ้างนักจังงังก็ไม่รู้จะเดินไปจังไหรน,นะครับแต่โดยตำแหน่งเป็นมหาอุดก็ดีมีกำลังเป็นอย่างดีครับส่งผลต่อด,ดวงชะตาดวงบ้านดวงเมืองดวงโลกนะถึงแม้ว่าดาวพรหัส,สบดีตอนนี้นะเป็นอุสาหะก็ตามมันก็ดีขึ้นจังหวะหนึ่งก่อนปีใหม่ยังไงคุณก็จะ หายใจขึ้นปุ๊บเหมือนได้ดื่มน้ำหนึ่งแก้วหรือได้ดื่มโกปีตอนนี้นะครับดูก่อนโอ้โห่อห่อห่อสีเหลืองเรี้ยง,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 งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพฤหัสเป็นดาวสุประเคราะห์กำลังโยกย้ายราศีนะครับจะส่งผลให้ชีวิตของคุณมีโอกาสได้ฟื้นตัวใหม่อีกครั้งเป็นจังหวะแรกในช่วงก่อนสิ้นปี2568 ดวงชะตาทั้ง12ราศีนะครับแล้ว12ปีนักสัตว์ใครที่รอการเปลี่ยนแปลงอยู่นะครับโชคชะตากําลังเปลี่ยนมงสื่อต่อนังเสงสื่อต่อทีนะครับทั้ง12ราศีและโดยเฉพาะผู้ที่เกิดปีพศนะครับจำให้ดีนะกระดาษประกาศจดนะคุณต้องฟังทั้ง12ราศีนะครับคือทั้ง12ราศีคุณมีโอกาสที่ดีอยู่แล้ว แต่ถ้าโดยเฉพาะอันนี้ตั้งแต่ปีพศ2498ปี2510ปี2522ปี2534ปี2546ปี2558นะครับแล้วมาทางโซนด้านนี้นะครับมาโซนทางด้านไหนนะครับก็มาทางโซนทางด้าน จะรราศีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะอิทธิพลจากดาวพฤหัส,สบดีเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยตำแหน่งอยู่ที่ราศีมังกรเป็นนิจจังพังคะนะครับในดวงชะตาเนี่ยนะตั้งแต่ปีพศ2อ,อ0 4 2516 2528 2 25ส4 8 2อ0 0 ห้าสิบสอครับแบบหนึ่งพักโดดโกปีแบบอืมปิงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะนี้ในช่วงก่อนสิบปี2องพ้าคุณประกาศพลิกฟื้นฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วครับนะครับจากดาวพื่อาหัสก็จะมีอยู่2จังหวะจังหวะแรกก็ช่วงนี้แหละนะครับถือว่าก่อนถึงก่อน สิ้นปีนะและจังหวะที่2องไปนูน่นพฤษภานะครับประมาณนี้ในดวงชะตานะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดอยากรู้จังหวะชีวิตดวงชะตาของตัวของคุณเองห้ามพลาดนะครับจะต้องรีบมาดูดวงชะตาตรวจเช็คดวงชะตากับอาจารย์นะครับพิเศษนะครับใครมาดูดวงชะตากับอาจารย์เนี่ยนะครับคุณจะได้รับวอลเปเปอร์นะครับภาพหน้าจอคอมพิวเตอร์เรียกซับ แจกฟรีนะครับตั้งแต่ในเดือนกันยานี้นะครับแล้วก็เดือนตุลาคมนะใครมาดูดวงชตาก็จะแจกคุณก็เอาไปไว้ตั้งคาบน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับจะได้เรียกซัพย์นะโอเคนะครับเพราะฉะนั้นดาวเพื่อสบีเนี่ยนะครับจะเดินมนก็คือในวันที่2ตุลาคม6.8นะครับเวลา1 0ทุ่ม50นะเพราะฉะนั้นคุณก็ทำพิธีที่บ้านเล็กๆครับเพื่อหัดมนก็รับหน่อย ผลไม้สิบเก้าผลทูบสิบเก้าดอกทำที่ยิ่งพาเลยครับสบายสบายสวดรับอย่างเต็มที่นะคนราศีกรกฎก็ควรทำนะเพราะดวงชะตาคุณเนี่ยดาวเสาเนี่ยเป็นพินทุบาทอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความรักก็มีปัญหานะคุณก็อาศัยในช่วงนี้นะครับคุณจะได้ดีขึ้นชะตาชีวิต,ตอะไรหลายๆอย่างนะมาพูดถึงดาวต่อมาเลยคืออาจารย์จะพูด เอาดาวไทยก่อนนะเดี๋ยวจะมีเคล็ดลับในการไหว้ไทยยิมนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกช่วงท้ายแล้วกันเอาตัวนี้ก่อนดาวต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยจะเสดอย่างรวดเร็ววันที่11ตุลาคม2568เวลา7จ3โมงสีนาทีนะครับนะศุกร์ก็มาตำแหน่งว่าเป็นนิดครับอยู่ราศีกันนะ ต่อมาก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์ย้ายเนี่ยสิบเจต่อสตุลาคม68เวลาตี50นาทีเข้าสู่ราศีตุลก็ตำแหน่งเป็นนิดนะครับแต่ตุลก็เป็นองค์กีนนะครับในดวงชะตานะต่อมามาพูดดาวพุธพุธก็จะมนพุธมนหมายถึงจะเกิดน้ำน้อยพุธมนเนี่ยวันที่23ตุลาคม68เวลา23ในกา 3 7นาทีนะครับเออพุทธมนต์ไปไหนไปอยู่ราศีพิจิกครับนะไปอยู่ราศีพิจิกในดวงชะตาต่อมาอังคารย้ายดาวอังคารย้าย26ตุลาคม68เวลา8.39มง39นาทีอังคารนี้เข้าสู่ก็พิจิกเป็นกเกษตรครับนะดาวมีกำลังอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างดีแล้วก็ดาวพุธก็จะพักกับพุธพักก็ถอย ข้ามราศีมานะครับหมดแรงอ่อนกำลังนะในโดชะตาก็คือพุทธพักยี่อ่ะไม่ใช่31ตูลราคม68เวลา19ในการ32นาทีนะครับพุทธก็พักกลับเข้ามาสู่ราศีตุลในการพักเข้ามาในครั้งนี้นะแต่ยังไงก็ส่งผลในทิศทางที่ดีของตุลน,นะครับเพราะเป็นอุดมเกีน นะอันนี้ก็แล้วแต่นะในดวงชะตาก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสําเร็จนะครับแล้วต่อมานะมาพูดถึงดวงชะตาในทางของจีนนะครับตั้งแต่วันหลังวันที่8ก็คือ9แล้วกันตั้งแต่9ตุลาเป็นต้นไปเข้าสู่เปี้ยสุกนะเป็นเดือนจอนะครับเพราะฉะนั้นในดวงชะตาเนี่ย ทิศทางที่ห้ามทุบขุดเจาะคือทิศเหนือจําไว้นะครับแล้วก็ในวันที่สําคัญเลยนะครับก็คือในวันที่6ตุลาคม2568นี้6ตุลาเนี่ยยดูปฏติทินเหมือนนะเเป็นวันจันนะครับเป็นวันจันนะวันนั้นเป็นวันอะไรเยอะเยอะหนูขอดูแป๊บหนึ่งนะคือเดือนนี้สําคัญมาก นะครับเพราะฉะนั้นคุณควรฟังนะไม่ใช่น้านเนี่ยอาจารก,ก็หาข้อมูลมาให้แล้วคุณก็ไปทําเองนะครับชีวิตดวงชะตาคุณก็จะได้ดีขึ้นนะครับสําคัญมากสําคัญมากนะก็คือเขาเรียกเต็มที่เลยมูนะทั้งเจี๊ยอิ่งเพียงอิงให้ตทาเต็มที่ประสบความสําเร็จเมื่อตีตาอาจารไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวหกวันที่หก่อนมอ,อยู่ไน 6เป็นวันไหว้พระจันทร์นะครับแล้วก็เป็นวันจับงูเป็นวันพระจีนแล้วก็เป็นวันฟ้าอาภัยเป็นวันเทียงเสียยิกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เป็นวันลิงนะวันลิงครับซุนหงอโคงครับธาตุดินเพราะฉะนั้นวันนี้คนธาตุดินเนี่ยมีพลังครับฟ้าสั่งให้คนธาตุดินมีพลัง กให้คุณใส่สีเหลืองสีน้ำตาลได้นะเหลืองน้ำตาลหรือคุณจะใส่ขาวเทาทองก็ได้นะครับเป็นมงคลนะเออก็ขอให้คุณโชคดีประสบความสำเร็จน,นะอาบรับแสงพระจันทร์นะครับแล้วก็เป็นวันเก็บซัดด้วยเช่นกันในวันนี้ทิศมงคลคือตะวันออกเฉียงใต้โชคลาบคือเหนือนะครับช่วงเวลาที่ดีเลยเนี่ยโอ้โหเอาเวลา จื้อไปเลยครับนะอาบน้ําแสงจันทร์ครับวันไหวพระจันทร์ก็เอาช่วงห้าทุ่มเป็นต้นไปครับนะห้าทุ่มนะแต่คือคือถ้าคุณจะไหวอ่ะตั้งแต่พระจันทร์ขึ้นก็ได้นะเอช่วงพระพระจันทร์ขึ้นก็ได้ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับพระ,พระจันทร์ขึ้นนะแต่และช่วงดีๆก็เ,เ,อเอาเต็มที่อ่ะนะแสงพระจันทร์นะครับ ตามความเชื่อเนี่ยนะไหว้พระจันทร์คุณก็ไหว้ไปในวันนั้นช่วงเช้าเขาจะไหว้เทพเจ้าก่อนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนไหว้บรรพบุรุษก่อนแล้วพอช่วงค่ำช่วงอะไรคุณก็ไหว้พระจันทร์ได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอุัสรรคอะไรนะครับยามค่ําคืนเขาว่าแสงพระจันทร์เนี่ยนะครับกล่าวกันไว้ว่าแสงพระจันทร์เนี่ยจะร้างมนทินนะครับทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเคาะกรรมคดีความปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาที่คุณอะไรก็ทั้งหมดอ่ะนะรวมถึงพูดผีปีศาจต,ต่างๆที่ติดบ่วงพันธนาการทั้งหลายทั้งปวงถ้าเมื่อได้ต้องแสงพระจันทร์นี้ก็จะหลุดพ้นไปได้นะครับเพราะฉะนนั้นล้างบนทินทุกอย่าง ทั้ง12ราศีก็แล้วแต่เลยจัดเต็มที่คุณก็ไปทําเองที่บ้านนะครับนะมันจะมีเคล็ดลับเดี๋ยวจรา์ก็จะบอกเคล็ดลับใหค้คลิปนี้จะยาวนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเคล็ดลับไงสำคัญเออเดี๋ยวจรย์จะบอกให้ในค่ำคืนนั้นเนี่ยให้คุณเตรียมขันน้ำหรือขวดน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามีดอกไม้5สีได้ยิ่งดีหรือถ้าไม่มีก็ใช้ดอกมะลิหรือถ้าไม่มีก็น้ะาใส่น้ำเปล่านี่แหละ นะครับไม่ต้องอะไรมากมายคุณก็รอให้แสงจันทร์ลงมาในขันน้ําแล้วคุณก็ไปอาบแสงจันทร์ด้วยทั้งชายทั้งหญิงแล้วแต่นะครับอธิษฐานสําคัญก็ขอให้ฟ้าเปิดนะถ้าฟ้าไม่เปิดก็ไม่ต้องซีเรียสครับรอปีหน้านะแต่ก็ภาวนาขอให้ฟ้าเปิดนะครับทุกอย่างก็จะได้ราบรื่นประสบความสําเร็จนะครับถ้าเมื่อถึงเวลาเนี่ยนะช่วงที่คุณไหว้ถ้าแสงจันทร์โอเคได้จังหวะของคุณเป็นอย่างดี คุณก็น้ำโมสามจบนะครับก็ให้คุณพูดว่าข้าพระเจ้าชื่อนามสกุลอะไรคุณก็ว่าไปข้าพระเจ้าอาจารย์หมอฤาษาดาวไทยสือ่อขอองค์ไทยอิมนางฟ้าฉางเอ,อ๋อขอให้ท่านประทานพรแสงพระจันทร์ณที่นี้อันเป็นมงคลลงมาบนน้ำในภาชนะนี้ ให้กลายเป็นน้ำอมฤตน้ำทิพย์อันศักดิ์สิทธิ์ในสามโลกเมื่อหากใช้น้ำทิพย์นี้อธิฐานสิ่งใดสำริ์ผลสมความปรารถนาในทุกประการเถินสาธุสาธุสาธุาธาธอนุมโมทนามินะครับอันนี้คือคำอธิฐานคำบูชานะเออก็คือคุณก็ ให้แสงพระจันก็นานแล้วหน่อยหนึ่งสักสิบห้านาทีนะครับแต่ถ้าคนจีนเนี่ยเขาจะเล่นเป็นสองชั่วโมงเพราะประเทศจีนเขาฟ้าเปิดโอ้ยของไทยต้องรุนนะก็ขอให้ฟ้าเปิดแล้วกันนะครับสักนิดนึงก็ยังดีให้คุณไปทําเองที่บ้านนะครับความเป็นส่วนตัวนะไม่ใช่อาบแบบประเจิดประเจิดส่วนตัวคุณก็มองเอาแล้วที่บ้านของคุณอะมองซ้ายมองขวานิดน,นึงครับ นะก็ขอให้ทุกท่านประสบความสําเร็จนะครับอันนี้เดี๋ยวต่อมาเลยนะครับมาพูดถึงดวงชะตานะครับในเดือนตุลาคมนี้ดวงของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับชาวลัคนาราศีมังกรนะครับดวงชะตาของคุณในเดือนนี้เนี่ยอิทธิพลดาวพฤหัสบดีย้ายเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่2ตุลาคม68เวลาหนึ่งทุ่ม50เนี่ยดาวพฤหัสบดีมาเล็งลัคนาครับ มาอยู่ในภพปัตตนิถือว่าดวงชะตาคุณถ้าคุณมีอุปสรรคใดก็ตามคิดอ่านไม่ออกคุณจะคิดอ่านออกประสบความสําเร็จนะครับจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมในช่วงนี้ใครเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายจะเจอหมอดีรักษานะครับให้ผ่านพ้นไปได้นะอิทธิพลดาวเพื่อรหัสเนี่ยดีในเรื่องของโชคลาภความสําเร็จนะครับความรู้สติปัญญา แล้วดวงชะตาคุณจะเด่นในเรื่องของความรักนะครับคนราศีมังกรเนี่ยคุณมีโอกาสทั้งคนรักเก่านะใหม่จะกลับเข้ามาขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกใครนะครับดวงชะตาคุณเนี่ยถ้าคนโสดมีโอกาสได้พบเพื่อนเป็นคู่หรือเพื่อนแนะนําให้รู้จักนะหรือไม่อย่างนั้นความเสียหายคือคุณมีโอกาสได้พบเจอคู่อย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับเจอโดยบังเอิญในช่วงนี้ นะครับเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆมีโอกาสได้พบเจอนะแต่ว่าคุณจะต่อยอดไปหรือเปล่าเรื่องความรักอันนี้ก็แล้วแต่ของชาวราศีมังกรแต่ปีหน้าจะดียาวทั้งปีครับนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อหลัสบีมาให้คุณต่อเจ้าชะตาพยายามเร่งสร้างบุญสร้างกุศลเข้าไว้ดวงคุณมีโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แจ็คพอตของชาวราศีมังกรนะคนที่มีครอบครัวแล้วก็จะมีความสุขเป็นอย่างดีครับไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร พาการเข้าวัดทาบุญครับถวายสังฆทานร่วมกันเป็นมงคลนะครับก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองของชาวราศีมังกรมาพูดอิทธิพลดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระศุกร์ในดวงชะตาเนี่ยดาวศุกร์จะเดินหน้าเสด็จเนี่ยในวันที่11ตุลาคม68เวลา7จ็มงสีนาทีศุกร์นี้เสร็จเข้าสู่ภพสู่พระนะครับเป็นอนุกเกษตรแบบสลับเรือนกับดาวพระพุธ พบสุภาคือชื่อเสียงความดีงามความสําเร็จความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตาและจะมีความสุขในครอบครัวช่วงนี้คุณมีความสุขครับบุตรบริวารหรือผู้ใต้บังคับบัญชาให้การสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือให้เจ้าชะตาประสบความสําเร็จนะครับของคนลักขณาลาศีมังกรนะและดวงชะตาคุณเนี่ยการงานก็จะสําเร็จด้วย งานที่คุณทำเนี่ยมันเป็นบอกเกิดในเรื่องของเครดิตความน่าเชื่อถือที่ดีนะครับพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระอาทิตย์ในดวงชะตาดาวพระอาทิตย้ายราศีวันที่18ตุลาคม68เวลาตี50นาทีนะครับอาทิตย์นี้ย้ายเข้าสู่ภพกรรมมะนะครับดวงชะตาคุณมีโอกาสในเรื่องการติดต่องานทางไกลต่างถิ่นต่างแดน นะครับเป็นผลดีในระดับหนึ่งของชาวราศีมังกรในเรื่องของการงานนะครับดาวต่อมาอย่างรวดเร็วก็คือดาวพระพุธในดวงชะตาดาวพุธจะเดินมนนะวันที่23ตุลาคม68เวลา, 23, า 37, ยีบสานากาสามพุธนี่ยมนเข้าสู่ภพลาภะนะครับถือว่าคุณจะมีโชคลาภนะครับมีสมบัติมากมายนู่นนี่นั่นอุปสรรคปัญหาจะนำโชคลาภมาให้ นะคุณก็จะมีความสําเร็จด้วยเช่นกันนะครับเลข4จะนําโชคลาภม,มาให้เดี๋ยวก็มีเลขต่อมาอีกนะครับก็คือดาวพระรยยอังคารย้ายอังคารย้ายเนี่ยวันที่26ตุลาคม68เวลา8โมง39นาทีอังคารนี้ย้ายเข้าสู่ภพลาภะตำแหน่งก็เป็นเกษตรครับคุณจะมีโชคลาภเป็นกอบเป็นกรรมจำไว้ เลขบ้านเลขรถอันดับ1จะนำโชคลาบมาให้นะครับหรือไม่อย่างนั้นก็เป็นเลขเลขสามเลขสี่จะนำโชคลาภมาให้เป็นอย่างดีของชาวราศีอ่าบางกรนะครับเ,เลขบ้านแลขรถอย่าลืมนะแล้วก็สีส4แล้วก็เลข6ในช่วงนี้นะครับพูดถึงดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระพุธในดวงชะตาดาวพุธเนี่ยก็จะพัก อห,หลังกลับเข้ามาเนี่ยนะครับวันที่31ตุลาคม68เวลา1ทุ่ม32นาทีพุธนี้พักเข้าสู่พบกรรมมะครับถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยจะมีในเรื่องของสัญญาข้อตกลงเจราจาในเรื่องของการงานอย่างต่อเนื่องนะครับอุปสรรคปัญหาเป็นงานของคุณที่จะต้องทำนะเพราะว่ามันได้อนุกเกษตรแบบสลับเรือนกับดาวศกรอีกนะครับคุณก็จะมีกำลังเป็นอย่างดีก็ทำงานให้เต็มที่ไปครับ ของชาวราศีมังกรดวงชะตาในช่วงนี้น้ําขึ้นให้รีบตักคุณมีโอกาสล่ํารวยประสบความสําเร็จนะครับเออนะครับในเรื่องของการเงินคุณยังดีอยู่นะมีโอกาสได้เงินก้อนโตอย่างที่บอกนะครับโอเคต่อมามาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพนกันเลยในดวงชะตาพระจันทร์จะเพ็เนี่ยในวันที่7ตุลาคม2568 เวลา1 0โมง4นาทีพระจันทร์เพนอยู่ที่ราศีมีนครับในภพสาหัสชะนะในดวงชะตาเนี่ยอิทธิพลเนี่ยนะครับคุณจะมีโชคจากการเดินทางการติดต่อสื่อสารนะครับประสบความสำเร็จต่อมาพระจันทร์จะดับจันทร์ดับยีเบตุลาคม68เวลา1ทุ่ม24นาทีดับอยู่ที่ตุลครับให้ระวังในเรื่องของปัญหาเรื่องงาน นะครับมีเรื่องเสียเงินเสียทองเนี่ยระมัดระวังไว้นิดนึงของชาวราศีมังกรนะครับเออนะแต่ที่รู้คุณคุณอย่าลืมนะเลขบานเลขรถเป็นสําคัญนะเพราะเป็นเกษตรซะด้วยโอ้โหคุณมีโอกาสได้โชคลาภเ,เป็นกอบเป็นกำของชาวราศีมังกรในช่วงเดือนนี้นะครับนะท่าในใดสนใจจะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้นะครับอย่าลืม like, กดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กาอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ